ฉันนี่หรือคือ มะลิ เป็นคนที่มานะ ยังขาดคนอุปการะ ฉันมีมานะ ไม่นาย
อยู่ในดินแดนแสนกันดาร ล้อมรั้วก็คัน ด้วยเขา เป็นถิ่นฐาน บ้านเรา ยังมีแม่สาวแก้มใส
ลูกชื่อมาลี มาลัย ฉันเอาใจใส่ เช้าเย็น กำลังกิน กำลังเล่น ส่วนฉันนี้เป็นแม่ไม้ ต้องหาเลี้ยง ครอบครัว ตั้งแต่ ผัว มาตาย เป็นแม่ไม้ค่ะ
สิบนิ้วพนม ก้มลงกราบ สำหรับเจ้าภาพใจพระ มาฟังทางนี้หน่อยเถอะนะ มือนี่จะบอกว่า ถ้าให้รางวัลคืนนี้ ขอให้เป็นเศรษฐีเมืองไทย
นี่ไงชมเจ้าภาพเจ้าภาพเขาใจดีจริงๆฉันเองมีชื่อว่ามะลิค่ะมีลูกสาวกับเขาอยู่สองคนชื่อว่าแม่มาลีมาลัย
จ้า
และก็มีแม่ชบาคอยช่วยเลี้ยงลูกสาวทั้งสองคน
แหมพี่
ว่ายังไง
เราก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลเป็นพี่น้องกันเนี่ยมีอะไรก็
ป้าหนูจ้ะป้าฝากหลานด้วยถ้าไม่ตายซะก่อนจะกลับมาเอาหลานคืนสวัสดีจ้า
ป้า ป้าจ๋า
เอาแล้วครับ นี่
ตายแล้ว
ตายแล้ว วิ่งหายไปเลย
นั่นน่ะสิ
ชบายังไงวะเนี่ยกู
ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันจ้ะพี่
ตายแล้ว
ว่าแต่ว่าเขาทิ้งเด็กฝากกับเราเอาไว้พี่คิดว่ายังไงล่ะจ๊ะ
ยังไงลูกมายังไง
แม่จ๋าเลี้ยงหนูหน่อยนะจ๊ะ
ตายแล้ว ดูเด็กมันเรียกว่าแม่ แล้วเนี่ยฉันมะลิน่ะก็ไม่มีลูกผู้ช กับเขาด้วย เอาวัชบา
เอายังไงพี่
บ้านเราถึงแม้ว่าจะไม่ได้ร่ำได้รวยอะไร
จ้ะ
เด็กคนนี้ถูกชะตากับฉันจำไว้นะลูกนะ แม่เองชื่อว่าแม่มะลิ แม่จะขอตั้งชื่อลูกว่า พ่อสิงห์ไพรแล้วกันลูกไปอยู่กับแม่มะลินะลูกนะ
ไปลูกไป เดี๋ยวนะช่วยเลี้ยงนะลูกนะ
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง